กราบสวัสดีครับที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เปิดกันในหน้าเกม Wild Bounty Showdown หรือว่าเกมคาวบอยนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกลุ่มกดทำกันนิดนึงฮะในกลุ่มกดทำของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์ครับครับก็จะมีการแจ้งเกมสามค่ายเนาะ พี จี Joker Pack Matic ค่ายละสี่เกมฮะสามารถไปเล่นตามในรอบโกทำได้ไหมครับหรือจะดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะในรอบนี้ผมขอมาตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับไปเห็นอ่าสมาชิกในกลุ่มไปแตกมานะอ่านี่ฮะก็ขอมาทดลองดูหน่อยครับก็เมื่อเช้าก็มีไปแบบตามสมาชิกในกลุ่มก็แตกมาแล้วฮะอ่านี่เฮียอ้วนก็ไปแตกเกมต้นไม้มาครับผมแตกมาแล้วเนาะโอ้โกแบงเจ๊งครับครับ <laughs> อ่ะในกลุ่มก็จะประมาณนี้ครับครับเป็นกลุ่มพูดคุยใครได้เกมอะไรมาจะแคปบอกนะครับสามารถตามได้หรือว่าเลี่ยงได้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้ฮะโอเคยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Wild Bounty Showdown ครับไปฮะ อ่ะมาครับครับ มีทุนที่สามร้อยหกบาทนะฮะ ขอมาเริ่มต้นที่ bet สองเลยแล้วกันเนาะสิบหมุนครับจัดไปฮะลองดูหน้าลายเนาะว่ามีลายคำนวณมีลาย combo มีลายกินหรือเปล่าครับ อ่ะก็เรามาตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับในรอบนี้เนาะเออคาร์บอยคาร์บอยเนาะเกมนี้เวลาแบบมัน combo ดีๆแตกนอกก็มีโอกาสสูงที่จะได้เงินครับครับ โอ้โหแต่เวลาเข้าฟรีเนี่ยผมว่าเข้าฟรี scatter ยากนิดนึงเนาะ หลังๆรู้สึกว่าเหมือนตั้งแต่แบบมันมีให้ซื้อฟรี spin ได้ไหมครับซื้อ future ได้ซื้อฟรี spin พวกนี้เนาะ โอกาสที่มันจะเข้าฟรีก็รู้สึกจะมีน้อยลงไปหน่อยครับครับ เออแต่ก็ลองดูฮะผมก็เป็นสายปั่นไม่ได้สายซื้อเนาะ ก็ลองปั่นดูครับว่ามันมันจะมีโอกาสเข้าฟรีอีกหรือเปล่าครับเออแต่เวลามันเข้าฟรีมาก็มีโอกาสแตกสูงเหมือนกันฮะ อืมหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสแตกนอกสูงเหมือนกันเนาะเกมนี้นะ ถ้ามัน combo มาดีๆดีๆครับเพื่อนครับเดือดๆเนาะโอ้โห คูณไปที่สายสองนี่ก็โอกาสแตกสูงฮะ bet ต่ำๆเนาะมีโอกาสอย่างเช่น bet สามนะก่อนหน้านี้ผมเคยไปเล่นมาได้มาแบบแตกนอกมาสามร้อยกว่าห้าร้อยกว่าก็มีครับครับ แต่หลังๆนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเออมาลองดูฮะมาปั่นกันไปเรื่อยๆครับค่อยๆไล่ bet ไปเนาะ โอ้โห เริ่มดูดครับครับยับเลยฮะยับยับเลยเพื่อนดูดยับยับเลยปะโถเอ้ยเออคำนวณมาหน่อยเพื่อน combo มาหน่อยเพื่อนสวยฮะโอ้โห combo ถึงแค่คูณสี่ฮะ ยังไม่ถึงคูณสิบสาม สิบสองเลยเนาะ มาฮะขอลอง bet แปดดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ bet แปดนะก็ถือว่าหลังๆมันจะมาดีเนาะ ลองดูฮะกับเกมนี้ใช้กับ bet แปดได้หรือเปล่าฮะมันจะมีโอกาสเข้าฟรี spin หรือเปล่าครับ หรือว่ามีโอกาสแตกนอกมาบ้างหรือเปล่าเพื่อนหมับเข้าไปเพื่อนปั่นชุดฮะมีไว้หมับเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะเออ มีได้มาบ้างเนาะเจ็ดสิบบาทเพื่อนครับอ่ะ มันยังคูณอยู่ที่ไม่เยอะเนาะถ้าเราคูณไปถึงสูงๆครับโอกาสแตกก็มีสูงฮะแต่ไปถึงตรงนั้นหลังๆก็ยากหน่อยครับเพื่อนครับเออมาลองดูฮะมา ผมก็ไม่ซื้อนะหวังเข้าฟรีอย่างเดียวครับเพื่อนครับโอ้โห โอ้โหเพื่อนคำนวณหน่อยหมับไปเพื่อนสวยงาม หมับ เป็นชุดครับครับเฮ้ยไอ้สั่นทำไมสั่นสู้ฮะหมับไปคาวบอยชายครับเพื่อนครับเออคาวบอยแล้วผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ถ้าผู้ชายเรียกคาวบอยผู้หญิง cowgirl เหรอ <laughs> อุ้ย scatter สองตัวเพื่อนมึงต้องสามถึงจะเข้าฟรีครับเพื่อนครับมาลองดูฮะว่ามันจะเข้าหรือเปล่าฮะโอ้โหหมุนครับเพื่อนครับ ยังไงสิเพื่อนโอ้โหไม่เข้าฟรีไม่เท่าไหร่ไม่คำนวณเลยเพื่อนฮะ เอ้ย หลังๆตั้งแต่แบบเหมือนที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันมีแบบ feature ซื้อมาเนาะก็ถือว่าแข็งแบบแข็งขึ้นเยอะเลยฮะหลายๆเกมเนาะทั้งเกมไอ้ยิงปืนก็เหมือนกันเนาะครับเกม พับจี ฮะก็ประมาณนี้เลยคล้ายๆกันนะเพื่อนครับ โอ้โหดูดิ อือหือแต่ก็ไปแตกอุ้ยเข้าฟรีจนได้ครับเพื่อนครับอยู่ๆก็เข้าฟรีเฉยฮะไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet สิบฮะมาลองดูครับเพื่อนครับว่าจะเข้าฟรีมาที่จะได้กำไรเท่าไหร่นะ bet สิบเนาะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเพื่อนครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทถือว่าไม่แตกครับหมับเข้าไปเพื่อน โอ้โหไม่มี combo ว่ะมันเริ่มต้นที่คูณแปดครับครับถ้ามันคำนวณไปแบบได้กินแล้ว combo ไปเรื่อยๆตัวคูณก็จะเพิ่มเรื่อยๆครับ พอครั้งที่สองไม่มี combo เลยครับมีแต่ตัวกินรอบแรกเฮ้ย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 ฟรีหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหเลยว่ะ เลยเพื่อนยังมีลุ้นนะเพื่อนฮะ เข้าไหมเพื่อนเข้าไหมเพื่อนไม่เข้าก็คำนวณมาฮะ โอ้โหไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับได้แค่คูณแปดอย่างเดียวเลยฮะได้มาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทอีกฮะเพื่อนฮะ ถือว่าน้อยมากเพื่อนครับ เอ้ยอย่าบอกไม่แตกเพื่อนหมักไปเพื่อนสวยงามต่อเนื่องฮะหมักไปหมวกคาวบอยเพื่อนปืนฮะกันและกันเพื่อนจัดไปฮะโอ้โห ขาดคาวบอยช่องหนึ่งมั้งครับโอ้โหดอกนี้ได้มาหกร้อยห้าสิบหกบาทเพื่อนครับ มันได้คูณหกสิบสี่ฮะมันก็เลยได้เยอะเนาะถ้าเรายังมีโอกาสคำนวณแบบนี้เนาะเอ้ยอย่าเพิ่งหยุดเพื่อนสุดท้ายฮะอย่าบอกนะ โอ้โหไม่แตกว่ะ ถ้ามัน combo ดีๆแบบเมื่อกี้เนาะโอกาสแตกก็มีสูงมั้งครับ ไม่สุดเลยฮะเดี๋ยวผมขอลองขึ้น bet ดูแล้วกันเนาะมาฮะ bet สามสิบมั้งครับขอจัดไปสามสิบหมุนเลยฮะ ลองดูฮะว่ามันจะมีโอกาสเข้าฟรีเราอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีโอกาสแตกนอกมาครับเพื่อนครับโอ้โหหมักไปเพื่อนมันต้องอย่างนี้ฮะโอ้ สองร้อยสี่สิบหกบาทเพื่อนครับมาจัดกันได้ยาวๆฮะแบบนี้ฮะผมขอไม่เลิกก่อนแล้วกันหมักเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะโอ้โห combo ยังไม่เดือดเท่าไหร่เพื่อนครับขอเดือดเดือดหน่อยเพื่อน อย่าบอกนะว่าจะหยุดแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งหยุดเพื่อนเออต่อเนื่องหน่อยโอ้โหเคช่องสามเพื่อน เคมาต่อเนื่อง พอเหมือนจะดีมันก็ดีไม่สุดเท่าไหร่ว่ะ เออไปวิสกี้หมักไปเพื่อนดอกนี้ครับเพื่อนครับสวยงามโอ้โห อยู่ที่แค่คูณสองคูณสี่เพื่อนยังไม่ถึงแบบสูงๆเลยฮะ หมักไปเพื่อนมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับโอ้โห แม่พอกูจะลุ้นก็ลุ้นไม่สุดครับเพื่อนครับมันแตกมาจริงเนาะมันได้โอ้โห scatter สองตัวมาบ่อยเพื่อนครับหรือว่ามันจะเข้าฟรีให้เราเอ่ยเพื่อนเอ๋ย หมักไปเพื่อนสองร้อยกว่า หมักไปอีกโอ้โหคาวบอยช่องหนึ่งอีกแล้วเพื่อนเอ๋ยอ่ะยังมีแตกนอกมาบ้างเพื่อนครับสามร้อยห้าสิบกว่าแล้วหมักไปเพื่อน ลองดูครับเพื่อนครับสิบหมุนนี้ฮะโอ้ยเป็นชุดครับเพื่อนครับโอ้โหเจ๊ แตกนอกมาครับเพื่อนครับเออเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนครับเนี่ยพอมันคูณสูงครับเพื่อนครับมันมีโอกาสแตกสูงฮะ อีกเก้าหมุนเนาะลองดูฮะถ้ามันยังไม่เข้าฟรีเราผมก็ไม่เล่นต่อดีกว่าเนาะถือว่ายังไงก็ได้กำไรอยู่ครับเพื่อนครับ เออเราทุนมาที่สามร้อยหกบาทเองเนาะนี่ได้มา สองพัน กว่าแล้วก็โอเคเลยเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอลุ้นนิดนึงครับเพื่อนครับมาเพื่อนตัวหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งเพื่อนเข้ามาโอ้โหยังมีลุ้นครับเพื่อนครับ ตัวหนึ่งขอเถิดขอเถิดเดี๋ยวกูจะเลิกแล้วเพื่อนเอ๋ย โอ้ยตัวหนึ่งเพื่อนไงกูลุ้นเกอร์เด้อ โอ้โหแม่งเอ้ยกูลุ้นเกอร์อีกแล้วครับเพื่อนครับมันเข้ายากเข้าเย็นจริงๆนะอยู่ๆมันจะเข้าก็คือเข้าเลยครับแต่ไม่เข้าก็คือไม่เข้าเนาะอ่ะผมปัดเศษนิดนึงแล้วกันเนาะเอารับไปที่ สองพันหนึ่งร้อย บาททั่วแล้วกันนะ อ่ะโอเค อ่ะโอเคครับเพื่อนครับได้มา สองพันหนึ่งร้อย บาทเราทุนมาที่สามร้อยหกบาทเนาะเออเราก็มาตามสมาชิกในกลุ่มนะเขาไปได้เกมอะไรมาแล้วก็จะเออเขาจะแค่มาบอกเนาะเราสามารถตามได้ไหมครับแต่ต้องเป็นเกมที่เราถนัดด้วยเนาะบางทีมันมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติครับครับโอเคก็ประมาณนี้ครับครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกทามเนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ฮะแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ